สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ อ่าวันเมื่อวานฮะเราก็ ทำการนะฮะเทคานนะครับ ทั้งสองเสา นะครับ ก็ใหญ่นะครับ ความยาวสามเมตรนะฮะ แล้วก็ขนาดความกว้าง นะครับ เมื่อวานก็สามคนเหมือนเดิมนะครับ ฝ้านะฮะก็ ดูแล้วนะฮะ จะเสร็จวันนี้นะฮะฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ฝั่งโน้นนะครับ เหลือนิดหน่อยนะฮะ วันนี้พี่ปานก็ยังไม่ได้มานะครับ นี่ผมแกะแบบออกมาแล้วนะครับ ดูว่าแข็งหรือยัง นะวันนี้ก็จะทำการ ก่อ นะครับทำเป็นตีนเสา นะครับ เหมือนเหมือนบันไดนะเป็นสองขั้นนะฮะสูงก็ แปดสิบเซนติเมตรนะครับ วันนี้นะ คนมาวัด น่าจะสองสามคนนะครับหน้าเดิม นะครับ วันนี้ยังไม่เห็นเจ้าช้างเลยนะเห็นแต่เจ้าเสือ นะครับ เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ทีมงานมาแล้ว นะครับ หนึ่งท่านนะครับ เหลือแค่พี่ป่านนะครับ พี่ป่านยังไม่มานะครับ วันนี้ก็หนาวเหมือนเดิม นะครับ ลมก็แรงนะครับ เมื่อคืนผมกลับมา เที่ยงคืนนะครับ มาเถียงลุงศรีนะครับ หนาวนะครับ เย็นมาก ตอนนี้ก็ลมยังแรงอยู่ นะครับ ดูนะฮะ ระยะไกลนะครับ เมื่อวานนะฮะ เน็ตโทรศัพท์หมดนะครับ ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าเน็ตโทรศัพท์หมดนะฮะไม่รู้ มารู้ทีหลังตอน สามสี่ทุ่มนะครับ ก็ไม่ได้เอาคลิปลงเลยนะครับ เพราะว่า ออกไปไหนไม่ได้เพราะว่า อากาศนะครับ เย็นนะฮะ หมอกก็หนานะฮะ ช่วงนี้นะฮะใคร ขับรถบนถนนนะก็ ระมัดระวังด้วยนะฮะทุกท่านนะครับ ก็ช่วงนี้เริ่มหนาวมาอีกแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าจะเลี้ยวก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวฮะ เราต้องมีกฎจราจรของในตัวเองและบุคคลนะครับ เวลาเลี้ยวก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะฮะก่อนจะถึง สี่แยก นะฮะหกเมตรเปิดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นะฮะ เปิดไฟเลี้ยวยิ่งไกลยิ่งดีนะครับเขาจะได้รู้ว่าเราจะเลี้ยว นะฮะ อ้าวนอน พี่พานก็มาแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมานะครับ มาแล้วนะฮะทีมงานนะครับ ทีมงานทนแสงแดดนะครับ <laughs> มาแล้วนะฮะ น่าจะเอาเครื่องอะไรมานะครับ มันก็จะบรรยากาศก็เย็นเย็น นะครับ เรามาดูทรงนี้ ทรงยังแบดเซตยังบ่อยนะครับ <laughs> สวยนะครับ ฝ้านะครับ ทีมงานว่า จะทาสีเป็นสีเหลืองนะครับ ฝ้าถ้าเสาก็น่าจะเป็นสีน้ำตาล เหมือนหลังคานะครับ เออ เย็นเย็น นะครับ ฟังเสียงลมนะฮะเราอยู่ใต้ลมนะครับ ลมก็กระโชกแรงช่วงนี้นะครับ โทรศัพท์ยัง ขยับติ้วติ้วติ้วนะครับ อ่า ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับ ลงคลิปก่อนนะสวัสดีครับ